ครับครับพี่
ปปชนะ
ใช่ครับพี่
โอเค
โอเคครับพี่
เดี๋ยวขอขออนุญาตขออนุญาตไฟล์เสียงหน่อยครับอ่าวันนี้วันนี้ท่านทำอะไรครับวันนี้ครับ
ได้ครับ
ท่านวัชระครับ
ใครอ่ะ
เอ่อวัชระแล้วกันเดี๋ยวผมตัดเสียงให้
พี่แถลงหน่อยแถลงหน่อยครับ
อ้าว อ้าวผม
มีเรื่อง
ว่ามาเลยครับ
ครับ ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ได้มาส่งหนังสือถึงท่านประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เรื่องการทุจริตการ จัดซื้อจัดจ้างของผู้บริหารโรงเรียนนครนายกวิทยาคม โดยมีการ ลงชื่อร้องเรียนร่วมกันสามคน คือหนึ่งผมวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์สองคุณสว่างทองไพ ซึ่งเป็น ตัวแทนของผู้ปกครองโรงเรียนนครนายกวิทยาคม และท่านอาจารย์วีระโชติ ทัพพยุงรองผู้อำนวยการโรงเรียนนครนายกวิทยาคมนะครับรวมสามท่าน ซึ่งมีการทุจริตเกี่ยวกับ การจัดซื้อจัดจ้าง จ้างครู ต่างชาติมาสอนนักเรียน แล้วปรากฏว่ามีเรื่องส่อการทุจริตจึงนำหลักฐานทั้งหมดมาร้องเรียนต่อปปช.เพื่อให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ก็ขออนุญาตยื่นหนังสือต่อท่านธวัชชัยสุขสิริผล หัวหน้ากลุ่มปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยและกิจการพิเศษปปช.เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ ขอขอบคุณครับ